สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมถุนตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับว่าความรักของชาวราศีเมถุนจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีเมถุนในเดือนกุมภาพันธ์ อี พี หลังดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Ten of Wands นะครับหรือว่าสิบไม้เท้าจะเห็นภาพเหมือนคนหนึ่งเขากำลังกลับบ้านเห็นไหมครับแล้วเหมือนกับในมือของเขาเนี่ยเต็มไปด้วยโทรศัพท์เต็มไปด้วยของสินค้ามากมายที่ซื้อมาให้คนที่เขารักกินน่ะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีเมถุนท่านว่าเหมือนกับคุณเองเนี่ยอยากจะบอกคนที่คุณรักนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อเขามาตลอดพยายามติดต่อเขาก็มีใครหลายคนอาจจะเป็นไพ่สิบไม้เท้าหมายความว่าอาจจะมีปัญหากันเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยแต่เราเป็นคนที่เหมือนกับพยายามทำสิ่งดีให้เขามาตลอดเช่นการง้อเขาบ้างแหละเช่นการแบบพยายามไปต่อพยายามโทรหาเขาบ้างแหละพยายามติดต่อเขาบ้างแหละพยายามพูดอธิบายเขาบ้างแหละหรือพยายามทำสิ่งดีให้กับเขาบ้างแหละเพราะฉะนั้นไพ่สิบไม้เท้าหมายความว่าชาวราศีเมถุนท่านเนี่ยเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ ไม่ว่าจะมีปัญหาทะเลาะกันหรืออะไรกันก็ตามเนี่ยเหมือนกับคุณเนี่ยพยายามทำทุกอย่างเพื่อเขามาตลอดพยายามทำสิ่งดีให้เขามาตลอดเคยดีกับเขาเคยช่วยเหลือเขายังไงก็ทำสิ่งนั้นเสมอเพราะฉะนั้นไพ่สิบไม้เท้าหมายความว่าเราอาจจะโทรหาเขานะครับเราอาจจะติดต่อเขาเราอาจจะซื้อของไปให้เขากินนะครับหรือช่วยเหลือดูแลเขาเรื่องการเงินการงานหรือต่างๆนานาอะไรก็ตามนะครับช่วยเหลือดูแลเขาต่างๆนานาอะไรก็ตามแต่ไพ่เป็นที่บอกว่าเหมือนกับเขามองบางทีเนี่ยก็มองว่าเราไปสร้างปัญหาบางทีเขาก็เหมือนกับนิ่งๆกับเรา เพราะฉะนั้นไพ่เป็นที่บอกว่าเหมือนกับเรารักเขาเราเลยถึงทำทุกอย่างเพื่อเขาอะแต่บางทีเขาอาจจะเหมือนกับเบื่อเราแต่บางทีเขาอาจจะเหมือนกับรำคาญเราไปบ้างหรือคิดว่าเราไม่ดีพอคิดว่าเราไปสร้างปัญหากับเขา เพราะฉะนั้นสิบไม้เท้าไปนี้ขอทำนายเลยว่าชาวราศีเมถุนในท่านเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับความรักครั้งนี้ที่เหมือนกับเราพยายามอยู่ฝ่ายเดียวเลยรู้สึกเหมือนกับเราทำอยู่ฝ่ายเดียวมาตลอดรู้สึกเหมือนกับกำลังพยายามทำบางสิ่งบางอย่างที่เราทำตั้งมากมายแล้วอะทำไมเขามาถึงเหมือนกับเบื่อเราทำไมเขาถึงไม่เข้าใจเราบ้างใครหลายคนตั้งคำถามแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะครับ ขึ้นมาว่า King of Swords นะครับหรือพระราชาถือดาบ ขอทำนายคนรักของชาวราศีเมถุนท่านเลยว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาอาจจะเหมือนกับนิ่งเฉยกับคุณไปหรือเย็นชาคุณไปนะครับหรืออาจจะทะเลาะกันเรื่องอารมณ์นะครับการพูดจาเราทับรักเขาเท่าไหร่เราพยายามกับเขาเท่าไหร่เนี่ยเหมือนกับเขาก็มองว่าไม่ดีเท่านั้นน่ะยิ่งทำไปเท่าไหร่เขาเหมือนกับมองยิ่งทำร้ายเราเท่านั้นน่ะเพราะฉะนั้นไพ่คิงถือดาบหมายความว่าคนรักของชาวราศีเมถุนท่านเนี่ยขอทำนายว่าเขาอาจจะมีคำพูดการเย็นชาการทำอะไรไปด้วยอารมณ์การทำอะไรที่เหมือนกับไม่แคร์หัวใจเราเลยอ่ะอาจจะมีความเฉยชาเย็นชากับเรานิ่งเฉยกับเราทำเหมือนกับคนที่ไม่เคยรักไม่เคยเห็นความดีไม่เคยเห็นความพยายามของชาวราศีเมถุนเลย เพราะฉะนั้นเหมือนผมไพ่สองใบนี้ทำนายเลยครับว่าชาวราศีเมถุนท่านเนี่ยคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องอารมณ์กันคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจกันหรือเรื่องรักสามเศร้านะครับซึ่งเหมือนกับคิงถือดาบอะนะครับขอตอบว่าคุณอาจจะมีการที่คุณสองคนอาจจะไม่ยอมกันนิ่งเฉยต่อกันทั้งที่เราเป็นเหมือนกับคนที่รับฟังเขามาตลอดนะครับพยายามทำเพื่อเขามาตลอดจดข้อมูลมาตลอดแต่ตอนนี้ชาวราศีเมถุนเปลี่ยนไปเป็นไพ่ขึ้นมาครับ The Hermit จากคนที่พยายามทำทุกอย่างเพื่อเขาจากคนที่รักเขามากมายจากคนที่เหน็ดเหนื่อยต่อสู้เพื่อเขามาตลอดเวลากลับบ้านก็ซื้อของไปให้เขากินที่บ้านเขาหรือพยายามติดต่อเขาพยายามโทรหาเขาเห็นไหมครับพยายามทำสิ่งทุกอย่างเพื่อเขาไปอ่ะจนตอนนี้เป็นไพ่ The Hermit แล้ว ชาวราศีเมถุนท่านอาจจะทนไม่ไหวจนกลายเป็นเหมือนกับคุณเจ็บจนทนไม่ไหวหัวใจคุณถูกทำร้ายนะครับหรือถูกเขาปฏิเสธถูกเขามองไม่ดีอย่างเงี้ยเราก็เลยเป็นไพ่ The Hermit หมายความว่าตอนที่ชาวราศีเมถุนหลายๆท่านเนี่ยเริ่มออกมาแบบออกมาแบบหยุดพักแล้วปล่อยให้เรื่องราวมันเป็นไปตามของมันแล้วปล่อยให้เวรกรรมไปเป็นตามเป็นตามเวรตามกรรมปล่อยไปตามโชคชะตา เพราะฉะนั้น The Hermit จะเห็นภาพของคนคนหนึ่งเห็นไหมครับเขานั่งอยู่บนที่ อ่างอาบน้ำแล้วเหมือนกับปล่อยให้เรื่องราวเนี่ยมันเป็นไปตามเวรตามกรรมปล่อยไปตามโชคชะตาปล่อยไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นน่ะ เพราะฉะนั้น The Hermit ขอตอบว่าชาวราศีเมถุนท่านอาจจะเหมือนกับคนที่รักนะไม่ใช่ไม่รักพยายามนะทุกอย่างแล้วอะรักนะรักมากนะครับทำทุกวิถีทางและเฮ็ดทุกวิถีทางแล้วเพื่อให้เขาเข้าใจเราบ้างแต่คุณอาจจะถูกเขาทำร้ายบ่อยๆหรืออาจจะเหมือนกับเขาไม่ต้องการเราแล้วอะหรือทำไปเนี่ยการพยายามไม่เคยมีความหมายเลยเนี่ยเขาอาจจะเหมือนกับปฏิเสธเราเขาอาจจะเหมือนกับเป็นฝ่ายที่ทิ้งเราไปหรือไล่เราออกมาหรือทะเลาะกันเรื่องอารมณ์หรือไปเลือกคนอื่นมากกว่า แต่พอเรานิ่งเฉยปุ๊บเนี่ยไพ่ขึ้นมาเห็นไหมครับใครหลายคนอาจจะเหมือนกับพยายามจนนิ่งเฉยพยายามจนเหมือนกับขออยู่ในที่ของเราบ้างแล้วขอปล่อยไปตามโชคชะตาบ้างแล้วขอนิ่งเฉยบ้างแล้วเพราะที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้รับความเฉยชาได้รับการนิ่งเฉยจากเขาก่อน เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลไพ่สามใบนี้ขอทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมถุนท่านว่าคุณคงอยากจะบอกคนที่คุณรักหรือว่าอยากจะรู้สึกแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะที่จริงแล้วเนี่ยใครทิ้งใครก่อนช่วยเก็บเอาไปคิดนะครับเขาอาจจะไม่เคยเห็นคุณนิ่งเฉยเลยเขาอาจจะไม่เคยเห็นเราเนี่ยหายไปเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ชาวราศีเมถุนท่านอาจจะเหมือนกับ ตัดสินใจที่จะนิ่งเฉยตัดสินใจที่หยุดพักถามว่ายังรักเขาอยู่ไหมยังรักเขาอยู่แล้วแต่เหมือนกับอาจจะหมดแรงและอาจจะเหมือนกับขอหยุดพักขอเบรกขอห่างจากการถูกทำร้ายจากการทำพยายามไปแล้วไม่เคยมีความหมายอะทำเท่าไหร่เขาก็อยากได้เพิ่มทำเท่าไหร่เขาก็มองว่าไม่ดีอยากให้เราทำเพิ่มอีกอยากให้เราดีขึ้นไปอีกนั่นเองเพราะฉะนั้นพอคุณนิ่งเฉยพอคุณหายไปเนี่ยมีไพ่ใบต่อมาครับ Four of Wands หรือสี่ไม้เท้า ขอทำนายความรักของชาวราศีเมถุนท่านว่าคนรักของคุณนะครับไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามหรือรักกันดีอยู่แล้วเนี่ยหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยขอตอบเมื่อคุณออกมาแล้วเมื่อคุณปล่อยไปตามเวรตามกรรมปล่อยไปตามโชคชะตาแล้วเนี่ยนะครับเขาจะทิ้งเราไปเขาจะด่าว่าเราแล้วเขาจะทำมองเราไม่ดีไงก็ตามเราปล่อยไปตามโชคชะตาปุ๊บเนี่ยกลับกลายเป็นไพ่สี่ไม้เท้าอะทำนายแบบนี้ได้ว่าคนรักของชาวราศีเมถุนหลายๆท่านเนี่ยอาจจะมีการเดินตามหาคุณบ้างกลับมาหาคุณที่บ้านตามหาคุณที่บ้านนะครับตามง้อคุณบ้างแล้วเหมือนกับคุณปล่อยให้เขาเนี่ยเป็นฝ่ายตามหาคุณบ้าง เป็นฝ่ายตามหาเราบ้างเป็นฝ่ายเข้าหาเราบ้างแล้วเป็นฝ่ายเข้าใจเราบ้างแล้วจากคนที่เราพยายามเข้าใจเขาอยู่ฝ่ายเดียวพยายามทำทุกอย่างเพื่อเขาอยู่ฝ่ายเดียวพยายามต่อสู้เหมือนกับทำอะไรอยู่ฝ่ายเดียวอะตอนนี้เราปล่อยให้เขาเนี่ยลองดูบ้างแล้วว่าเขาเนี่ยจะอยากจะกินข้าวกับเราไหมอยากจะมาหาเราไหมทำนายเลยครับสี่ไม้เท้าแน่นอนโต๊ะกินข้าว ขอทำนายความรักของชาวราศีเมถุนท่านเนี่ยว่าคนที่เลิกรากันไปไม่เกินหนึ่งปีหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือคนที่มีความรักดีอยู่แล้วเนี่ยจะได้รับความรักความสุขความเข้าใจในปีนี้ ไม่เกินวันเดือนปีเกิดคุณในเดือนมิถุนายนนั่นแหละเขาจะกลับมากินข้าวกับคุณเขาจะกลับมาหาคุณที่บ้านคุณอาจรู้สึกเหน็ดเหนื่อยรู้สึกนิ่งเฉยรู้สึกเหมือนกับหมดแรงนะครับรู้สึกเหมือนกับอดทนมานานแสนนานกับความรักครั้งนี้กลับบ้านก็มีแต่น้ำตาคิดถึงเขาอยู่ที่เดิมตลอดคิดว่าเขาจะไม่กลับมาหาเราแล้วก็เลยปล่อยไปตามเวรตามกรรมปล่อยไปตามโชคชะตาเพราะเราเห็นเขาเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เย็นชากับเราอย่างสิ้นเชิงใจร้ายกับเราอย่างสิ้นเชิงทำอะไรเหมือนกับคนที่ไม่เคยรักกันเลยอะแต่พอคุณออกมาปุ๊บเนี่ยไพ่สี่ไม้เท้าครับขอทำนายว่าคนรักของชาวราศีเมถุนท่านเนี่ยเขารู้นะว่านี่คือบ้านของเขาขอทำนายว่าเขารู้นะว่านี่คือคนที่รักของเขา คุณอาจจะมีการแต่งงานกันนะครับการจดทะเบียนการสร้างครอบครัวการทำสิ่งที่ร่วมกันมา เพราะฉะนั้นขอตอบว่าคนรักของคุณเขาจะกลับมาถ้าเกิดเลิกรักกันไม่เกินหนึ่งปีจะกลับมาก่อนมิถุนายนกลับมาเป็นความรักกลับมาเป็นบ้านกลับมาเป็นครอบครัว แต่ชาวราศีเมถุนท่านเนี่ยยิ่งเวลาผ่านไปก็ยิ่งเป็น The Hermit อะ ยิ่งเวลาผ่านไปแรกๆเราอาจจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยรู้สึกเสียใจรู้สึกร้องไห้ก็มีใครหลายคนอกหักนะครับกับสิ่งที่ทำมาตลอดกลับบ้านไปก็รู้สึกเหน็ดเหนื่อยมากๆเลยร้องไห้ทุกคืนร้องไห้ทุกเย็นร้องไห้ทุกวันก็มีหรืออาจจะเหน็ดเหนื่อยทุกวัน พอเราเหน็ดเหนื่อยมากๆปุ๊บอะไรที่มันทำร้ายเรามากๆเนี่ยพอเรานิ่งเฉยได้เมื่อไหร่ พอเราเฉยชาได้เมื่อไหร่พอเราอยู่ได้เมื่อไหร่เนี่ยไพ่ใบนี้ก็เลยขึ้นมาครับ The Justice ขอทำนายว่าชาวราศีเมถุนท่านเนี่ยคุณเริ่มหมายความว่าไม่อยากจะกลับไปเจ็บแล้วพอเราออกมาไกลแล้วเนี่ยเราอาจจะเหมือนกับคนที่ไม่อยากจะหันกลับไปอีก เพราะฉะนั้น The Hermit หมายความว่าชาวราศีเมถุนอยากจะบอกคนที่คุณรักว่า เราอยากจะบอกเขานะว่าถ้าเกิดเราหายไปเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราเดินออกคุณไปไกลแล้วเราจากคุณไปไกลแล้วเนี่ยแล้วคุณไม่ได้ตามเราเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราหายไปแล้วคุณไม่ได้ตามหาเราถ้าเกิดเราหายไปไกลแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่เดินหันกลับมาอีกก็ได้นะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่เป็นแบบนี้นะครับแย่จนเหมือนกับเราพยายามรักเขาพยายามใส่รองเท้าเข้าไปอันเนี้ยพยายามรักดีกับเขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อเขาเนี่ยแต่เขาไม่เห็นค่าเราแต่เขาไม่อยากจะได้เราแต่เขาไม่รักเราอะแต่เขากลับทำร้ายเราทำให้เราเจ็บเนี่ย หมายถึงชาวราศีเมถุนอาจจะยังรักเขาอยู่นะแต่เราเจ็บเหลือเกินอะยังรักเขาอยู่นะแต่มันเจ็บมากอะ มันก็เลยกลายเป็นไพ่ The Justice เข้ามาหมายความว่าคุณอาจจะเหมือนกับถ้าเราเดินออกมาไกลแล้วเนี่ยเราคงไม่อยากจะกลับไปเจ็บปวดหรือเสียใจอีกหรืออยากจะบอกคนรักแบบนี้เลยแต่เห็นไหมครับพอคุณออกมาแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่า The Justice อะ The Hermit สี่ไม้เท้า ทั้งหมดทั้งมวลไพ่สามใบนี้ขอทำนายว่าคนรักของชาวราศีเมถุนในท่านเนี่ยไม่ว่าความสัมพันธ์อะไรก็ตามขอตอบว่าเขาจะกลับมาเห็นคุณค่าเขาจะกลับมาเพราะความดีเขาจะกลับมาเพราะความเชื่อใจความรักการเป็นครอบครัวการเป็นแฟนกันใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนปุ๊บเนี่ยอาจจะเดินตามเขามานานแสนนานเลยคุณอาจจะมองว่าตัวเองไม่มีค่าอะไรเขาอาจจะเหมือนกับเย็นชากับเราไม่รักเราหรือความสัมพันธ์ที่เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรเป็นแฟนกันแต่ทะเลาะกันแต่มีปัญหากันเนี่ยหรือมีคนอื่นเนี่ย วันนี้เขาอาจจะจากคุณไปวันนี้เขาอาจจะไม่เห็นค่าคุณวันนี้เขาอาจจะทำให้คุณเจ็บแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหายไปเนี่ย The Justice สี่ไม้เท้าครับผมขอตอบด้วยว่าคนที่รักเขามากที่สุดเขากลับมาเพราะความรักเขากลับมาเพราะความดีเขากลับมาเพราะเหมือนกับคุณนั่นแหละคือความสบายใจของเขา The Hermit เห็นไหมครับ พอคุณปล่อยพอคุณปล่อยให้ไปตามโชคชะตาพอเราหายไปหรือว่าตัดสินใจที่ปล่อยไปตามโชคชะตาปุ๊บมาอยู่ที่ของเราปุ๊บเนี่ย นะครับเจ็บจนทนไม่ไหวแล้วเนี่ยใครหลายคนอาจจะไม่ได้ปล่อยหรอกแต่เหมือนกับต่อให้ตัวเราไม่อยากไปเนี่ย มันก็เหมือนกับคนที่สิบไม้เท้าอะ มันก็ไม่เหลือที่ให้เรายืน มันก็เหมือนกับคนที่ไม่ได้หมดรักแต่หมดแรงนั่นแหละ ก็เลยออกมา แต่พอหายไปออกมาปุ๊บเขากลับมาหาเห็นคุณค่าก็ออกมากลับมาหาปั๊บคุณที่บ้านอย่างเงี้ย ฉันขอทำนายแบบนี้เลย มีโอกาสที่จะกลับมารักกัน กลับมากินข้าวกัน กลับมาหาคุณ เดินตามหาคุณบ้างแล้ว คุณปล่อยให้ไปตามโชคชะตาแต่เป็นฝ่ายเขาต่างหากล่ะ ที่เป็นฝ่ายกลับมาหาคุณบ้างแล้ว เป็นฝ่ายเดินตาม เป็นฝ่ายรักคุณ เป็นฝ่ายเข้าหาคุณบ้างแล้ว เพราะคุณเชื่อว่าถ้าเกิดมันเป็นรักแท้ และสิ่งดีที่คุณทำมาตลอดเนี่ย เขาทำร้ายคุณก็จริง แต่เขาต้องกลับมารักษามัน กลับมาเพราะว่ารักแท้นั่นเองนะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับ ขึ้นมาว่าแปดเหรียญ ขอทำนายชาวราศีเมถุนท่านสำหรับคนโสด หรือว่าคนตัดสินใจว่าจะพอนะ แบบพอแบบเจ็บจนพอแล้วเนี่ย The Hermit นะครับ แล้วก็ The Justice เนี่ย ว่าจะเหมือนกับรองเท้าคู่นี้เรารักมันมากนะ แต่เราใส่แล้วเจ็บอะ คุณอาจจะไม่กลับไปใส่รองเท้าคู่นี้แล้วเนี่ย ตัดสินใจว่าจะหยุดแล้ว นะครับ เจ็บจนพอแล้วไม่อยากจะกลับไปเจ็บอีก ขอทำนายว่าไพ่แปดเหรียญครับ ขอทำนายว่าคุณอาจจะกลับมาอยู่กับตัวเอง กลับมาเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น กลับมาทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะรัก อยากจะมีคุณค่าตัวเองมากขึ้น ฉะนั้นทำนายแบบนี้ ชาวราศีเมถุนในเดือนกุมภาพันธ์เริ่มกลับมามีความรัก กลับมามีคุณค่า กลับมาเชื่อมั่นในตัวเอง กลับมาเห็นคนรักมากมายที่เขารักคุณน่ะ พ่อแม่พี่น้องครอบครัวมากมายเพื่อนฝูง ที่เขาเห็นคุณค่าคุณ หรือคนมากมายที่เข้ามาทางติดต่อทางไกลทางโซเชียล ที่เขารักคุณเนี่ย ที่เขารู้จักคุณมันผ่านเขาก็รู้สึกเลยว่าคุณรักเขา คุณมีคุณค่า คุณเป็นคนดีอะนะครับ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะทำร้ายคุณไป แต่คุณเริ่มกลับมาเห็นคุณค่าตัวเองแล้ว แต่คุณเริ่มกลับมารักตัวเองแล้ว เพราะเหมือนกับเจ็บแล้วจำ เจ็บแล้วเหมือนกับไม่อยากจะเจ็บอีกต่อไปแล้วอะเจ็บจนพอแล้วอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นแปดเนี่ยขอทำนายแบบนี้ว่าอะไรที่คุณตั้งใจอะไรที่คุณคาดหวังไว้ คุณจะสำเร็จ ถ้าคุณยังรักคนคนนี้อยู่นะครับ คุณอาจจะเหมือนกับ ปล่อยไปตามเวรตามกรรม โดยที่หมายความว่าอะไร พอเรากลับมาอยู่ในที่ของเรากลับมานั่งทำเหมือนเดิม กลับมาทำตัวเราให้ดีปุ๊บ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายิ้มได้เห็นไหมครับ เราเริ่มมีรอยยิ้มแล้ว เมื่อไหร่ก็ตามชาวราศีเมถุนเริ่มมีรอยยิ้ม เขาต่างหากล่ะที่เป็นฝ่ายเจ็บปวด คิงถือดาบเข้ามากับสีเมเท้า เดี๋ยวจัดติดครับ ขอตอบว่าคนรักของชาวราศีเมถุนต่างหากล่ะที่ได้รับเวรกรรม ได้รับความเจ็บปวดเหมือนกับที่เขาทำให้กับคุณ แต่คุณจะเริ่มอยู่ได้แล้ว นั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาทำนายความรักของชาวราศีเมถุนในเดือนกุมภาพันธ์กันดีกว่าแล้วก็การแนะนำนะครับไพ่ Emperor ครับ ขอทำนายว่ามีใครเพียงคนหนึ่งนะพยายามติดต่อคุณนะเพราะฉะนั้นขอตอบว่าคนรักของชาวราศีเมถุนเนี่ยเขาอาจจะจำวันเดือนปีเกิดคุณได้เขาอาจจะจำวันครบรอบจำวันวาเลนไทน์วันครบรอบแห่งการรักกันได้ แต่งงานกันได้ เพราะฉะนั้นคุณหายไปเขาอาจจะจดนะครับว่าเอ้ยเขาอยากได้แบบนี้ไม่เคยมีใครดูแลเขาแบบนี้เลย ไม่เคยมีใครช่วยเหลือเขาแบบนี้เลยไม่มีใครมีคนกับเขาได้ขนาดนี้เลย เขาเลยพยายามติดต่อคุณ เพราะฉะนั้นขอตอบเลยว่าคนรักของชาวราศีเมถุนท่านเนี่ยเขาจะมีการติดต่อคุณผ่านทางโซเชียลแอบเพื่อนมาบ้างแหละ แอบส่งแอบมองบ้างแหละ โทรหาเพื่อนบ้างแหละ ถามคนอื่นบ้างแหละว่าเราเป็นยังไงบ้าง เพราะฉะนั้น Emperor ขอตอบเลยว่าเขาไม่ยอมปล่อยคุณไปหรอก นะครับเขายังต้องการคุณอยู่แต่เขาคิดว่าคุณจะทนกับเขาได้ คิดว่าคุณจะไม่ไปไหน คิดว่าคุณจะอยู่ตรงจุดเนี้ย ที่เขาให้ยืนก็ต้องยืนน่ะ นะครับ เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมา ขึ้นมาว่า Nine of Cups ขอทำนายความรักชาวราศีเมถุนในท่านว่าไพ่เก้าถ้วย หมายความว่าคุณอาจจะรู้สึกว่า The Hermit หมายความว่าวันเกิดปีเนี้ยและไม่เกินวันเดือนปีเกิดของมิถุนายนเนี่ยชาวราศีเมถุนในท่านเกิดเดือนมิถุนายนนะครับหรือกุมภาพันธ์วันครบรอบของการเป็นแฟนแต่งงานกันเนี่ยก็ขอตอบเลยว่าเขายังจำวันครบรอบได้อยู่ เพราะฉะนั้น The Hermit หมายความว่าเขาอาจจะกลับมาเก้าถ้วยอ่ะกลับมารักกลับมาแคร์คุณในตอนที่คุณเนี่ยอาจจะมีความสุขไปแล้วมีการเริ่มต้นใหม่แล้ว เพราะชาวราศีเมถุนในท่านขอตอบแบบนี้เลยคนโสดขอตอบว่าจะมีคนเข้ามาติดต่อเข้ามาพูดคุยอยากจะมาดูแล อุปถัมภ์เมตตามีความสุขกำลังมีความสุขกับชีวิตกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วกำลังหลุดพ้นจากความเจ็บปวดแล้วแต่เขาไม่ยอมปล่อยคุณนะคนคนนี้คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่ด้วยซ้ำเพราะคุณอาจจะถูกเขาทำร้ายมาเยอะ แต่เห็นไหมครับคุณรักเขาคุณดีกับเขาไว้คุณดีกับเขาขนาดนี้เขาเลยไม่ยอมปล่อยคุณนะเพราะเขารู้ว่าคุณสามารถมีชีวิตที่ดีได้เขาสามารถรู้ว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยมีความสุขได้อะมีคนมากมายที่รักมีคนมากมายที่รอยล้อมอยากจะรักอยากจะชอบคุณอยากจะเป็นแฟนคุณหรือเป็นเพื่อนคุณน่ะ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาใบสุดท้ายลำดับที่เก้าเป็นไพ่แนะนำ ถ้าเกิดใครเลิกราคนรักกันไปเกินหนึ่งปีนะขอตอบเลยว่าเราควรจะตัดใจซะ แต่ถ้าเกิดไม่เกินหนึ่งปีขอตอบเลยไพ่หนึ่งดาบ คุณอาจจะรู้สึกเจ็บปวดคุณอาจจะรู้สึกเสียใจกับที่ผ่านๆมาแต่ไพ่ The Hermit เข้ามานะครับ และไพ่ใบนี้ขึ้นมาอีก นะครับสี่ไม้เท้าแปดเหรียญและหนึ่งดาบขอให้ตอบเลยว่าไพ่ใบนี้แนะนำชาวราศีเมถุนให้เชื่อมั่นในความรักเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำเถอะอะไรที่ผ่านมาแล้วเนี่ยอย่าไปคิดว่าเราต้องเจ็บกับมันน่ะ คุณทำดีที่สุดแล้วคุณเข้าใจเขาคุณเป็นครอบครัวกับเขาแล้วอะ เพราะฉะนั้นเกิดเขาแทงข้างหลังคุณเนี่ยขอตอบว่าอย่าไปเก็บมาคิดอย่าไปเก็บไปย้อนหลังเลยว่าต้องส่งเหลืออะไรอีกต้องเสียดายอะไรอีกเพราะเราทำดีเพราะเรารักเขามากที่สุดเพราะเราทนเจ็บทนเสียใจกับเขามากที่สุดแล้วนั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้เขาอาจจะทำอะไรไปด้วยอารมณ์ชาวราศีเมถุนอาจจะโดนคนรักว่า เย็นชาเฉยชาใส่หรือทะเลาะกันด้วยอารมณ์หรือว่าเขาอาจจะมีคนอื่นเขาจะรักคนอื่นมากกว่าแคร์คนอื่นมากกว่าทำร้ายคุณนิ่งเฉยกับคุณหรือไม่เลือกคุณนะ นะครับบอกเลิกบอกลาไปด้วยอารมณ์นะแต่เห็นไหมครับสุดท้ายแล้วเนี่ยขอตอบเลยว่าอะไรก็ตามที่คุณปล่อยวางอะไรก็ตามที่คุณอยู่ได้เนี่ยเขาจะกลับมาตามหาคุณเขาจะกลับมาโทรหาคุณเขาจะกลับมาคิดถึงคุณ ทีหลังนั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาเนี่ยแหละมันคือคำตอบนะครับไพ่ไปต่อมาใบสุดท้ายครับบทสรุปความรักของชาวราศีเมถุนขึ้นมาว่า Nine of Pentacles หรือว่าอัศวินถือเหรียญนะครับขอตอบว่าคุณอาจจะร่วมสร้างร่วมเพาะปลูกร่วมอะไรกันมาเยอะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปครับชาวราศีเมถุนคุณอาจจะทำสิ่งดีกับเขามาตั้งมากมายอะนะครับทำความรักทำความดีทำอะไรต่างๆมาด้วยกันสร้างชีวิตสร้างอะไรมาด้วยกันเหน็ดเหนื่อยกับเขามาตั้งมากมายฝ่าฟันอุปสรรคกันมาตั้งมากมายนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละเขาจะหาจากไหนไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นขอตอบเลยว่าคุณมีคุณค่ามากกว่านั้นคุณสามารถเริ่มต้นปลูกมันได้ นะครับสร้างต้นไม้ขึ้นมาใหม่ได้เริ่มต้นความรักเริ่มต้นสิ่งดีให้กับตัวเราเองได้ มีความสุขกับตัวเองได้และเขาจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณก็ต่อเมื่อเขารู้ครับว่าคุณเนี่ยทำเพื่อกับเขามาตั้งมากมายแค่ไหน ฟันฝ่าอุปสรรคอดทนกับเขาเหน็ดเหนื่อยกับเขาเนี่ยมากมายแค่ไหน เขาถึงเหมือนกับคนที่ไม่ยอมปล่อยคุณกักคุณเอาไว้ เห็นไหมครับ แต่เราควรจะมีคุณค่าเราควรจะรักตัวเอง เราควรจะเริ่มต้นด้วยตัวสิ่งที่เราจะทำบ้างแล้ว ถึงเวลาที่ต้องทำอะไรเพื่อตัวเองแล้ว ถึงเวลาที่ต้องริเริ่มทำสิ่งดียิ้มบ้างแล้ว แต่คนที่ทนเจ็บเหน็ดเหนื่อยเห็นไหมครับ มีความทุกข์มาตลอด และเขาไม่เห็นค่า นั่นเอง ไพ่ใบต่อมานะครับ ไพ่ออราเคิลแนะนำชาวราศีเมถุนในเดือนกุมภาพันธ์ว่า you can go back to yesterday be in the present นะครับ ไพ่ใบนี้บอกชาว present นะครับ ไพ่ใบนี้บอกชาวราศีเมถุนในท่านว่าอยากให้คุณเนี่ยอยู่กับปัจจุบันนะครับ อะไรที่เป็นอดีต อะไรที่มันทำร้ายคุณแล้วเนี่ยมันเป็นอดีต เพราะฉะนั้นทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ปล่อยไปตามเวรเกณฑ์ตามกรรมนะครับ ไม่ต้องไปคิดถึงอนาคต ไม่ต้องไปคิดถึงอดีตที่ผ่านมาที่มันเจ็บปวด แต่พยายามทำปัจจุบันให้มีคุณค่า มีความสุขนะครับ อยู่กับปัจจุบันอย่างตื่นรู้เนี่ย แล้วคุณก็จะพบเจอสิ่งดีๆ และเขานั่นแหละ จะต้องกลับมาหาคุณ ไม่ใช่ว่าคุณเนี่ยจะต้องวิ่งไปกลับไปหาเขาในอดีต ที่เขาทำร้ายคุณนั่นเองนะครับ และสิ่งดีๆในอนาคตมันจะตามมาเองประมาณนั้น ก็ขอบคุณชาวราศีเมถุนทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผม และใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ